ครับ มื้อนี้มา
พอแล้ว มีหลายแล้ว
กินข้าวเที่ยงที่บ้าน สท.สุนทรนะครับ นี่ นี่ สท.ใหญ่ นี่พ่อสมพงษ์ ภูมิศรีครับ สท. ตลอดกาลกันครับ ครับ มื้อนี้มาแล้วเที่ยงครับ แล้วเที่ยง นี่เพิ่นลาบเป็ดสู่กิน สท.ใหญ่ สุนทร ปงขุนทดครับ อันนี้สมพงษ์ ภูมิศรี นี่ สท. สุนทรเพิ่นหมาน ครับ คุณนายเพิ่นครับ คุณนายเพิ่นเฮ็ดสู่กิน <laughs> คุณนายสุนทรนะครับ มื้อนี้บ่มีแอลกอฮอล์ครับ เพราะว่าเข้าพรรษาเพิ่นว่า สุนทรว่าบ่มีแอลกอฮอล์ บ่มีก็บ่มีตัว ตะลิ่นพันแล้วล่ะ ครับพี่น้องครับ กินแต่แซ่บจนน้องกูนี่เนาะ คนครับ อันนี้ลาบเลือด ลาบเลือด เอา คุณครับ ผู้สนับสนุนครับ เป็นทางการอยู่ในครัว คนผู้หนึ่ง เอาครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ผักกับครับ โอ้ ครับ สำหรับกับผมก็แค่นี้ครับ ผมหิวข้าว สิกินหมดก่อนครับ